สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rev Rider วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถอเนกประสงค์ที่กำลังเป็นกระแสในปี 2025 อย่าง Isuzu MU-X รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา SUV ที่พร้อมทั้งความแกร่งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัยต้องไม่พลาดชมรีวิวนี้ Isuzu MU-X คือรถยนต์ SUV ขนาดกลางแบบ 7 ที่นั่งที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Isuzu Motor จากประเทศญี่ปุ่นโดยเริ่มต้นการผลิตครั้งแรกในปี 2013 และได้มีการพัฒนาต่อเนื่องเรื่อยมา จุดเด่นของ MU-X คือการรวมเอาความแข็งแกร่งจากพื้นฐานรถกระบะ Isuzu D-Max มารวมกับความหรูหราและความสะดวกสบายของรถครอบครัว ปัจจุบัน MU-X ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศ โดยเฉพาะในออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และแน่นอนว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในตลาดที่ขายดีที่สุดของรุ่นนี้ ในปี 2025 นี้ Isuzu MU-X ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายในและภายนอก โดยมาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยสปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้นตัวรถใช้ไฟหน้า LED แบบ Bi-LED Projector พร้อมไฟ DRL แบบเส้นคมชัดกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่และล้ออัลลอยลายสปอร์ตขนาด 20 นิ้วที่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นบนถนนอย่างมาก ด้านสมรรถนะ Isuzu MU-X 2025 ยังคงใช้ขุมพลังดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและประหยัดน้ำมัน โดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 1.9 DD Blue Power Turbo ที่เน้นความประหยัดกับเครื่องยนต์ 3.0 DD Blue Power Turbo ที่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ซึ่งเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล โดยเฉพาะการลุยทางลาดชันหรือเส้นทางออฟโรดก็สามารถทำได้ดีเยี่ยมด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Terrain Command พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า เรื่องความประหยัดน้ำมัน Isuzu MU-X ก็ไม่แพ้ใครโดยเฉพาะเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่ทำให้เหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้รถเดินทางใกล้บ่อยๆ หรือใช้เป็นรถครอบครัว ภายในห้องโดยสารของ MU-X รุ่นใหม่ออกแบบอย่างหรูหราและทันสมัยมากขึ้น ด้วยคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่จอกลางแบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงจาก Dynamic Surround Sound System ลำโพง 8 ตำแหน่งเบาะหนังแท้แบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางในตำแหน่งคนขับ และระบบปรับอากาศแยกโซนหน้าหลัง เพิ่มความสบายในการเดินทาง จุดขายสำคัญอีกอย่างของ MU-X 2025 คือความปลอดภัยที่จัดเต็มไม่แพ้รถยุโรป ด้วยระบบ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System ที่รวมทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันแบบ 3D 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ในเรื่องของราคาจำหน่าย Isuzu MU-X 2025 ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 1,200,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,650,000 บาทสำหรับรุ่น 3.0 Ultimate 4WD ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยครบครัน สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่แข็งแกร่งประหยัดทนทานและเหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล Isuzu MU-X 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามโดยเฉพาะในตลาดเมืองไทยที่มีความนิยมสูง และการดูแลหลังการขายจากเครือข่าย Isuzu ทั่วประเทศก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งสำคัญ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Rev Rider ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือประสบการณ์เกี่ยวกับ Isuzu MU-X อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์เพิ่มกราฟิก หรือให้ช่วยแปลงเป็นคำบรรยาย Subtitle ก็แจ้งได้เลยครับ